จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อฮานอยเข้าจักหน่อยว่านี่
ผมสามน้อยบนล่างน้อย
สามน้อยบนล่างน้อยหนึ่ง เอาหนักขลาดกับพ่อๆกัน โอเค หนักขลาดกับพ่อๆกัน สาจักหน่อยกับท่านผู้ชมขามื้อนี้ หมู่บ้านนี่เป็นยากเทิงฝนตก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เอ้า เดิก ก็เลยบ่ได้โทรหาพ่อ เอาไปต่อมื้อวันที่ มื้อนี้วันที่ 3 เนาะพ่อเนาะ
ครับ
มาสายจักหน่อยค่ะท่านผู้ชมค่ะ สายเติบพุ้นละ มาแต่ไปวัด ไปใส่บาตรเฮาก็มา ฮานอย บวกหุ้น บวกลาว เอา บวกลาว พ่อพรหม ฝนเซาตกแล้วบ่พ่อทั้งพุ้น
เซาแล้ว
อันนี้ก็เซาแล้ว แดดละมื้อนี้ โอ้ย มันแดดเนี่ย โอเค เลขหลัก
90123
90123 ตัวประกบ 4 5 6 7 8 จับคู่บนล่าง 94 95 96 97 98 04 05 06 07 08 14 15 16 17 18 24 25 26 27 28 34 35 36 37 38 เลขวินตัวใดพ่อ
71452
71450 ตัวละ
52
52 บ่พ่อ
ครับ
ตัวระวังคือ 7 กับ 1 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตัวระวังคือ 7 กับ 1 นะคะ อันนี้ได้ทุกหุ้นทุกหวยตั้งแต่ตี 5 ครึ่งจนฮอด 6 โมง เอ้ย 6 ทุ่ม เอาท่านผู้ชมพิจารณาตามนี้ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม สำหรับตัวเลขแนวทางของเลขนาคราช เดี๋ยวแอดมึงก่อนว่าเราส่งมายัง เลขนาคราช เลขนาคราช ฮานอย เลขนาคราช อ๋อ ก็บ่เห็นแล้วบัดนี้ อ๋อ มาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ วิ่งรูด 3 4 5 จับคู่ 90 91 92 93 95 01 02 03 05 12 13 15 23 25 35 ชุดที่ชอบมากนะคะ คือรูด 3 ตัวจับคู่ที่ชอบหลายๆ คือ 90 91 03 35 01 05 นะคะ เอาอันนี้คือตัวเลขแนวทางของฮานอยเลขนาคราชนะคะ ท่านผู้ชมนำไปเปรียบเทียบ นำไปวิเคราะห์ นำไปคัดกรองอีกเทื่อนึงนะคะ แต่ว่าตัวที่เพิ่นให้มาประมาณนี้ ตัวที่เพิ่นเน้น ก็จะมี 19 เอ้ย 91 90 91 01 03 05 35 อันนี้คือตัวเน้นนะคะ ตัวบ่เน้นก็มีสิทธิ์ออกได้คือกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นชุดตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรหมกับฮานอยของเลขนาคราชนะคะ แอดจะเอามาคู่กันตลอดเพราะว่าให้ท่านผู้ชมมีตัวเลือก ให้ท่านผู้ชมได้มึงได้ทั้งสองเนาะค่ะเนาะ จะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจนะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นตัวเลขแนวทางทุกหุ้นทุกหวยประจำวันที่ 3 กันยายน 2568 นะคะ เอาแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ แคปหน้าจอเลย สำหรับชุดนี้จะเป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อมนะคะ ลาวพัฒนาเอาหรือบ่ฮึพ่อ
บ่
โอ้ เดี๋ยวหลังจากนี้สิเอาลาวพัฒนาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางชุดนี้เป็นชุดเต็ม ชุดเต็มของลาวพัฒนา เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่ง เพราะว่าชุดเต็มนี่บ่เคยพลาดเนาะพ่อเนาะ สิอยู่ในนี่ตลอด บ่สี่โตก็หกโตอยู่นี่ตลอด เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเอาตัวนี้เป็นตารางเปรียบเทียบตัวเลขอื่นพร้อมนะคะ ขอบอกว่า เน้นซุมนี้แน่เด้อนะ นี่ล่ะแอดขีดไว้นี่ ลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมค่ะ 14 15 16 17 18 ประมาณนี้นะคะ อันนี้ชอบส่วนโตเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้า เป็นคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อเนาะพ่อเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดขอกราบขอบพระคุณพ่อพรหม กราบขอบพระคุณเลขนาคราชที่ให้ตัวเลขแนวทางมา ให้เจ๊นางได้เป็นสะพานบุญ ให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนได้นำไปพิจารณานำคัดกรองนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าให้เดือดร้อนเจ้าของ อย่าให้เดือดร้อนผู้อื่นเนาะค่ะเนาะ พิจารณาคักๆ นะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี อย่าลืมแชร์ไปเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพ่อค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ